ผลอาโตอาโตหรือผลศิลปะของโจรา กับผลอิโรอิโรหรือผลอำพรางของไซโคพี พลังที่เหมือนกันของผลปีศาจสองผลนี้ นอกจากจะเป็นผลปีศาจสายพารามีเซียแล้ว ก็ยังมีการเปลี่ยนรูปร่างของเป้าหมายที่เป็นมนุษย์ สัตว์ สิ่งของให้กลายเป็นงานศิลปะครับ ทางด้านผลอำพรางนั้น จะอำพรางทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสเปรย์ของไซโคพีพ่นใส่ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของที่ก็จะเกิดการล่องหน และไม่สามารถมองเห็นสิ่งเหล่านี้ได้เลย นอกจากจะอำพรางได้แล้ว ยังเปลี่ยนรูปลักษณ์ของสิ่งมีชีวิต แล้วควบคุมพวกมันให้ทำตามความต้องการของตนเองได้อีกด้วย ส่วนทางด้านผลศิลปะของโจรานั้น นอกจากมันจะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเป้าหมายได้แล้ว มันยังทำให้เป้าหมายนั้นแข็ง กลายเป็นรูปปั้น งานศิลปะฝาผนังอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผลศิลปะนี้โหดกว่าผลอำพรางเลยก็คือ ตัวของโจรี่เนี่ย ฝึกฝนจะสามารถกางอาณาเขต ศิลปะประตูสวรรค์ได้ <laughs> จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ผมล้อเล่นน่ะ แต่มันก็จะเป็นพลังพิเศษที่เทียบได้กับการตื่นของผลปีศาจเลยล่ะ คือตัวของโจราเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นงานศิลปะขนาดยักษ์ และพื้นที่โดยรอบของเธอก็จะกลายเป็นพื้นที่งานศิลปะแปลกๆอีกด้วย ที่เธอก็จะสามารถปล่อยแขน แตกหน่อออกมาไล่โจมตีศัตรูได้ เหมือนกับแขนของโรบินเลยล่ะครับ เออ จะว่าไปท่านี้มันก็เหมือนกับท่าของโรบินเหมือนกันนะครับเนี่ย อีกจุดที่เหมือนกันเลยก็คือ เมื่อผู้ใช้สลบไป ผลของพลังนี้ก็จะหมดฤทธิ์ไปด้วยเช่นกันครับ